ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวแพะแกะทุกท่านนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับฤดูแล้งอันยาวนานนะครับผม ก็เดินทางไปหลายที่นะครับหลายจังหวัดนะครับก็เห็น ทุกๆจังหวัดนะครับมีพื้นที่ที่ว่า แล้งๆเลยนะครับไม่มีสีเขียวอยู่เลยนะครับ เป็นยังไงครับผมหาหญ้าหากฐินให้แกะให้แพะ ยากไหมนะครับผม แต่ก็เชื่อว่าน่าจะผ่านไป ได้ด้วยดีนะครับผม สำหรับพี่น้องชาวแพะแกะทุกท่านนะครับผม <laughs> แต่แล้งๆแบบนี้นะครับก็ เป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคนเลี้ยงนะครับที่อยากจะลองเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ นะครับเป็น ผู้เลี้ยงรายใหม่นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ราคาแพะแกะก็ ยังไม่สูงมากนะครับ แม่หนึ่งก็ประมาณ 2,000 3,000 ก็พอซื้อได้นะครับผม ก็อยากให้ลองกลับมาเลี้ยงกันดูอีกสักรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นแกะนะครับราคาพอเลี้ยงนะครับ แล้วก็ตัวผู้นะครับตัวผู้ขุนก็ ราคาดีนะครับ ตอนนี้บางพื้นที่สำหรับแพะก็ มี130 40บางพื้นที่ให้ถึง45นะครับ ไซส์20ลงนะครับ ไซส์20ขึ้นก็ราคาก็ตามลดตาม step ลงมา5บาท10บาทนะครับ ส่วนแกะก็ราคายืนพื้นครับ110 120ยังได้อยู่นะครับแกะไซส์เล็กนะครับไซส์ใหญ่ก็ราคาลดไป5บาท10บาทเหมือนกันนะครับ ยังพอเลี้ยงอยู่นะครับผมว่า ถึงอากาศจะแล้งยังไงนะครับแต่เราเลี้ยงจำนวนที่ว่าเราเอาไหว เราก็เลี้ยงได้นะครับผม ส่วนฝูงไหนที่ว่ามีปริมาณที่200 300ตัว ผมก็เชื่อว่าท่านน่าจะเอาอยู่นะครับเพราะว่า ท่านต้องคำนวณแล้วว่าบริเวณแถวบ้านท่าน น่าจะมีพื้นที่ปล่อยให้แกะให้แพะเดิน หากินได้นะครับผม ลองหันกลับมาเลี้ยงดูครับผมว่าราคามันดีอยู่นะครับสำหรับชั่งกิโลนะครับ ส่วนแกะสาวแพะสาวก็ราคาดีดขึ้นนะครับดันขึ้นนะครับ เห็น เพื่อนๆในกลุ่มเฟซก็ประกาศหาอยู่นะครับว่าให้ราคาสูงขึ้นนะครับ จากกิโลละ50 60ตอนนี้ก็เป็น70 80บางที่เป็นโลละ100แล้วนะครับตอนนี้ ราคาก็ตามกลไกตลาดครับ ราคาตามกลไกตลาดนะครับผมมีขึ้นมีลงเนาะ ก็อยากให้ลองกลับมา วัดกันอีกสักรอบนะครับว่าเราจะไหวไหมนะครับ สำหรับมือใหม่จริงๆก็อยากให้หาไปเลี้ยงก่อนสัก5ตัว10ตัวนะครับ เอาแบบว่าราคาไม่แรงมาก เผื่อไปไม่รอดจะได้ ขาดทุนไม่เยอะนะครับแต่สำหรับมือเก่าที่เลี้ยงติดฝูงอยู่แล้วนะครับ หาเพิ่มตอนนี้ราคาค่อนข้างถูกครับหาซื้อเข้าไปได้นะครับ ส่วนที่ฟาร์มก็ขายออกไปนะครับเป็นแม่พันธุ์ก็ ไม่เกิน 2,500 2,700 นะครับสวยๆครับเป็นซานต้านะครับทรงแบบนี้นะครับ แต่พวกนี้ก็ติดจองหมดแล้วครับตอนนี้หาแกะส่งลูกค้าไม่ทันนะครับ กระแสกลับมาแรงมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นแกะนะครับ ตอนนี้ พี่น้องเกษตรกรหาเลี้ยง เยอะนะครับสั่ง ทุกๆฟาร์มครับแทบจะมีออเดอร์สั่งแพะสั่งแกะกันเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ กลับมาเลี้ยงกันใหม่นะครับผม เพราะอะไรเพราะราคามันดีครับผมราคามันดีเนาะแล้วผมว่า ราคาก็จะไม่สูงมากไปกว่านี้แล้วก็จะไม่ลดต่ำจนเกินไปเหมือนตอนที่2 ปีที่ผ่านมานะครับราคาน่าจะอยู่ ทรงๆแบบนี้นะครับ อาจจะมีบวก5 บาท10 บาทนิดหน่อยนะครับผม ก็อยากเชิญชวนนะครับพี่น้องกลับมาเลี้ยงกันเนาะทั้งแพะทั้งแกะนะครับ ระบบการตลาดดีมากครับผมกระแสก็กลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้หาเลี้ยงกันไม่มีเลยครับใครที่อยากจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะต้องตามคิวครับต้องรอหน่อย ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่เขามีฝูงใหญ่ๆเขาไม่แบ่งออกนี่พ่อค้าก็เข้าไปซื้อไม่ได้ พอซื้อมาแล้วก็ต้องตามคิวครับเจ้านั้นเจ้า10 ตัว5 ตัวต้องรอนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้พ่อค้าใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะครับ ลองกลับมาลองเลี้ยงดูครับผมว่า น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าเลี้ยงนะครับอีกหนึ่งอาชีพที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร มือใหม่นะครับเกษตรกรที่อยากลองเลี้ยงแพะแกะดูนะครับ โดยเฉพาะแกะครับเลี้ยงง่ายครับ ฟางแบบนี้เขาก็กินได้นะครับ ข้าวโพดสับหญ้าสับนะครับปล่อยเล็มหญ้าแถวบ้าน เลี้ยงง่ายครับกินง่ายครับหน้าเลี้ยงก็มี ข้าวโพดสับนะครับ มีพี่น้องเกษตรกรเขาปลูกอยู่นะครับเราก็ไปขอซื้อเขานะครับลูกหนึ่งก็ประมาณ 50-60 ตาม ราคาตามพื้นที่นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากลองก็ ลองกลับมาเลี้ยงดูนะครับผมว่าน่าเลี้ยงอยู่นะครับ กระแสกำลังมาครับผมไม่ได้เชิญชวนนะครับแต่อันนี้ผมอยู่กับแพะกับแกะทุกวันนะครับ เรารู้ว่าราคามันขึ้นมันลงแบบไหนแล้วก็ กระแสการซื้อการขายมันเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้พ่อค้าวิ่งหาซื้อกันให้ควักเลยนะครับทั้งแพะทั้งแกะ หาไม่ทันนะครับหาส่งไม่ทันนะครับผม เพราะว่าปริมาณแพะปริมาณแกะน้อยกว่าทุกปีนะครับเพราะว่าช่วงปีที่แล้วเราขายออกไปเยอะนะครับ ส่วนเจ้าไหนที่ยังเหลืออยู่ก็ขยายพันธุ์ใหม่นะครับแล้วก็จะเริ่ม ต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไง ลอง ทบทวนดูนะครับสำหรับคนที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงผมว่ามาเลี้ยงตอนนี้เปอร์เซ็นต์ ดีมากเลยครับผม เนาะ ยังไงขอฝากติดตามนะครับหรือว่า ท่านใดอยากจะซื้อขายแพะก็ทักเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0887124502 นะครับผม โดยเฉพาะท่านใดที่มีแพะหลายๆตัวนะครับแล้วก็เลี้ยงไม่ไหว มีแกะหลายๆตัวนะครับอยากขายก็ ทักเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาแนะนำนะครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ